ถ้าเราเป็น เอช อาร์ แล้ว มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่า เขาปรับค่าจ้างขั้นต่ำแล้วค่าจ้างขั้นต่ำ มากกว่าพนักงานที่เคยรับมาก่อนหน้านี้ทำไงครับ อ่านี่ก็เป็นที่มาของคำว่าการปรับ Compression ก็คือการปรับผลกระทบ อ่าการปรับผลกระทบมีมีหลายสาเหตุนะครับสาเหตุแรกคำว่าผลกระทบก็คือหมายถึงว่า พนักงานมีเงินเดือนอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็ได้รับผลกระทบจากอะไรสักอย่างนะอย่างแรกก็คือ การปรับเขาเรียกว่า starting salary คืออัตราเริ่มจ้างใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปรับค่าจ้างขั้นต่ำ ค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ปรากฏว่าข้ามหัวคนที่เข้ามาก่อน นะเช่นผมเข้าค่าจ้างสามร้อย ตอนนี้ผมสี่ร้อย แต่บังเอิญ ครั้งต่อไปเขาปรับค่าจ้างขั้นต่ำห้าร้อยกลายเป็นว่าผมอยู่มาปีนึงแล้วผมเข้าสามร้อยผมได้ปรับมาเป็นสี่ร้อย แต่วันดีคืนดีรัฐบาลปรับค่าจ้างขั้นต่ำใหม่เป็นห้าร้อยข้ามหัวผมเรียบร้อย อันนี้เราเรียกว่า ได้รับผลกระทบจากการปรับค่าจ้างขั้นต่ำหรือปริญญาตรีเดิมอาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้ผม หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ปรากฏว่าต่อไปในตลาดเขาบอกเขาเริ่มที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือเริ่มที่ สองหมื่น แสดงว่าข้ามหัวผมเรียบร้อยเหมือนกัน นะก็ถ้าเป็นปัจจัย ที่เกิดขึ้นจากนโยบายรัฐบาลเกิดจากตลาดก็คือค่าจ้างที่เริ่มใหม่มามากกว่าค่าจ้างพนักงานที่อยู่มาก่อนในองค์กรอันนี้คือกลุ่มแรกเราเรียกว่าที่ได้รับผลกระทบนะคำว่า Compression คือปรับผลกระทบนะครับ อีกสาเหตุหนึ่ง ค่าจ้างไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเนาะแต่ ปรากฏว่า เอ่อเรารับคนจากข้างนอกมา เช่นอาชีพนี้เดี๋ยวนี้ค่าตัวข้างนอกเขาขึ้นกันอย่างนี้หมดแล้ว ไม่ใช่เป็นทั้งตลาดหรือว่าทุกอาชีพนะเฉพาะสาขานี้เช่นเป็นวิศวกรตอนนี้วิศวกรสตาร์ทที่เท่านี้แต่เราสตาร์ทมาต่ำกว่านี้แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆปัจจุบันวิศวกรใหม่เข้ามาปุ๊บข้ามหัวพนักงานหรือวิศวกรเก่าที่อยู่ในบริษัทเราหมดเลย เพราะเขามาด้วยค่าตัวตลาด แต่เราอ่ะอยู่ด้วยค่าตัวที่ขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าวิศวกรเก่าที่อยู่เนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่วิชาชีพนี้ราคาตลาดมันเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ อีกแบบนึงเกิดมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างค่าจ้างภายในองค์กรมีการปรับอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องผลตอบแทนภายในองค์กร ปรับคนบางกลุ่มก็ไปกระทบอีกคนบางกลุ่ม ปรับบางระดับไปกระทบอีกระดับหนึ่งเช่นเราปรับระดับพนักงาน แต่บังเอิญปรับเสร็จกลายไปกระทบหัวหน้างานซึ่งอยู่เงินเดือนยังไม่เยอะมากนะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นที่มา สรุปว่าอะไรก็ตาม ที่มีการ เกิดจากค่าจ้างและค่าจ้างของคนบางคน ข้ามหัวคนเก่าหรือข้ามหัวคนบางระดับที่ คนทำงานเห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเราเรียกว่าได้รับผลกระทบประมาณนั้นนะครับการปรับ compression หรือการปรับผลกระทบก็อาจจะต้องมาดูหนึ่งมีกลุ่มไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ ก็ขีดเส้นก่อน เช่นคนที่สมมุติผมบอกค่าจ้างขั้นต่ำต่อไปห้าร้อย แสดงว่าใครก็ตามที่ค่าจ้างขั้นต่ำกว่าห้าร้อยได้รับผลกระทบทั้งหมด นี่คือกลุ่มแรกได้รับผลกระทบแน่นอนก็คือเพราะเขาต่ำกว่า แค่นี้ไหมไม่ใช่ บางทีคนที่ห้าร้อยพอดีก็ได้รับผลกระทบนะครับเพราะไอ้ห้าร้อยพอดีเข้ามาตั้งแต่สามร้อยทำงานอยู่สามปีแล้วกว่าจะได้ห้าร้อยแต่คนใหม่มาปุ๊บห้าร้อยเลย อันนี้ก็ได้รับผลกระทบ หรือเอาง่ายๆว่าคนที่เพิ่งเข้ามาสามร้อย ปรากฏว่าปรับขึ้นมาเป็นห้าร้อย เท่ากับคนห้าร้อยเดิมแสดงว่าไอ้นี่ได้รับผลกระทบห้าร้อยหนึ่งบาทก็ยังกระทบอยู่ห้าร้อยสองบาทอันนี้ก็ ปกติ เอช อาร์ เขาจะมีสูตรในการคำนวณว่า จุดตัดของผลกระทบไปหมดที่ไหนเขาเรียกว่าหมดแรงที่ไหน ซึ่งอันนี้อาจจะต้องมีวิธีการคำนวณถ้าใครอยากรู้ก็ลองเสิร์ชในเน็ตก็ได้เดี๋ยวนี้มีสูตรการคำนวณผลกระทบนะถ้าเป็นภาษา เอช อาร์ ก็เรียกว่าคลื่นกระทบฝั่งก็คือมันหมดแรงที่ไหน มันบอกไม่ได้ไม่ใช่สูตรตายตัวว่าไอ้ค่าจ้างขั้นต่ำจากสามร้อยเป็นห้าร้อยผลกระทบไปอยู่ที่หกร้อยไม่แน่ครับต้องไปดูคนจริงในองค์กรของคุณแล้วก็มาคำนวณมันก็จะหาจุดตัดให้ได้ว่าเออมันจะหมดแรงที่ประมาณสมมุติห้าร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะไปเจออีกห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบเก้า อันนี้ก็เขาเรียกว่า ตามสูตรแล้วอาจจะหมดที่ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดไม่เกี่ยว แต่ถ้าเกิดห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมีคนเดียวก็ เอช อาร์ ก็ใช้ดุลพินิจในการจัดการนะครับ อันนี้เราเรียกว่าการปรับ compression หรือในทางกลับกันเวลามีปรับเปลี่ยนอะไรในองค์กรก็ตามแล้วเกิดผลกระทบก็คือให้ให้ไปดูแค่ว่าใครได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงค่าจ้าง นั้นๆแล้วก็ ผลกระทบนั้นมันมีตั้งแต่ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงที่ผมบอก ผู้ได้รับผลกระทบนิดหน่อยผู้ที่เกือบได้รับผลกระทบอันนี้ไอ้ตรงปลายๆเนี่ยเราเรียกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจขององค์กรละเคยเห็นไหมครับที่เขาปรับค่าแรงขั้นต่ำมาบางทีบางคนก็บอกว่า เอช อาร์ ก็บอกก็ปรับเท่ากันทุกคนอันนี้ ไม่ควรแนะนำองค์กรนะครับ เช่น คนที่เป็นพนักงานทั้งหมดถ้าปรับค่าจ้างขึ้นมาห้าสิบบาทแสดงว่าทุกคนต้องปรับห้าสิบบาท มันจบง่ายดีแต่อย่าลืมนะครับองค์กรทำไม่ได้ เพราะตังค์ที่ไหนล่ะครับ ถ้าคุณปรับอย่างนั้นเช่นบอกก็ค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาหนึ่งร้อยแสดงว่าใส่หนึ่งร้อยให้ทุกคนก็จบ โอ้ยอย่างนั้นต้นทุนมหาศาลเลยครับ เหตุผลหนึ่งที่ต้องมาดูก็คือ ดูสาเหตุดูผลกระทบดู จำนวนปริมาณคนที่รับผลกระทบแล้วแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ นะครับ ก็เป็น คำศัพท์หนึ่งที่ เอช อาร์ ควรจะทราบเผื่อผู้บริหารบางคนก็บอกอ่ะคุณไปดูเรื่องปรับผลกระทบไหมหน่อยสิปรับ compression ให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำศัพท์หนึ่งที่ควรทราบครับ